ญี่ปุ่นนะครับเป็นประเทศที่น่าจับตามองอีกหนึ่งประเทศในภูมิภาคเอเชียของเรา ซึ่งจากเป็นประเทศที่เคยแพ้สงครามโลกครั้งที่สองครับ แต่ว่ากลับฟื้นตัวได้มากยิ่งขึ้นณปัจจุบันนี้ และมีการเสริมศักยภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกองทัพป้องกันตนเองของญี่ปุ่น และในครั้งนี้ครับ ประเทศญี่ปุ่นนั้นได้มีการเสริมศักยภาพทางด้านการรบทางอากาศ โดยมีการจัดซื้อนะครับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ของทางประเทศสหรัฐอเมริกาเข้ามาเพื่อเตรียมพร้อมรับมือต่อสถานการณ์ที่มันตึงเครียดอยู่ณปัจจุบันนี้ และญี่ปุ่นนั้นเขาจะซื้ออะไรเข้ามาเสริมทัพกองทัพอากาศของเขานะครับ เราก็ลองไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นการรายงานของ Global Defense News ครับได้มีการเกริ่นนำไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ว่าญี่ปุ่นนั้นนะครับเขาเป็นประเทศที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ และครั้งนี้ครับที่ญี่ปุ่นนั้นได้มีการสั่งซื้อนะครับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีชื่อรุ่นว่า เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ amraam นั่นเองนะครับเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีมูลค่าสูงนะครับและมีความสามารถในการโจมตีได้อย่างน่ากลัวด้วยเหมือนกันนะครับตามการรายงานนะครับเมื่อวันที่สองมกราคมกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการอนุมัติการขายอาวุธให้แก่รัฐบาลญี่ปุ่นสำหรับการซื้อขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลาง เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ amraam มูลค่ามหาศาลมากนะครับในการจัดซื้อครั้งนี้ข้อตกลงที่เสนอนะครับมีมูลค่าอยู่ที่ สามจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรวมถึงขีปนาวุธมากถึง หนึ่งพันสองร้อย ลูก พร้อมด้วยส่วนนำวิถีและอุปกรณ์สนับสนุนที่เกี่ยวข้องครับ สำนักงานความร่วมมือด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศ หรือว่า ดี เอส ซี เอ ได้ส่งมอบใบรับรองที่จำเป็นนะครับเพื่อแจ้งให้รัฐสภาทราบถึงการขายที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญนะครับในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการป้องกันประเทศ ระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง นักบินสหรัฐนะครับเคยมีการสำรวจนะครับเชิงกลยุทธ์ที่ สามเจ็ดเก้า นะครับเกี่ยวกับการโหลดอาวุธอะไรแบบนี้นะครับบอกว่าอาวุธชนิดนี้เป็นอาวุธที่น่าสนใจอย่างมาก และขีปนาวุธ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า amraam นี้นะครับที่ญี่ปุ่นนั้นได้มีการจัดซื้อไปนะครับแบ่งเป็นสองรุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี สาม นะครับหรือว่า เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี สาม นั่นเองนะครับและ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี แปด ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะครับได้รับการออกแบบมาเพื่อขีดความสามารถในการรบทางอากาศของประเทศญี่ปุ่น ขีปนาวุธทั้งสองรุ่นนี้ถือเป็นส่วนสำคัญนะครับของความพยายามของญี่ปุ่นในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้านการป้องกันประเทศให้ทันสมัย และเพื่อให้แน่ใจนะครับว่าญี่ปุ่นนั้นจะพร้อมรับมือกับภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่กำลังผันผวนมากอยู่ณปัจจุบันนี้ โดยอย่างยิ่งนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี สาม นี้มีระบบนำทางนะครับที่ได้รับการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น ซึ่งให้ความแม่นยำเหนือกว่า และพิสัยการโจมตีที่ขยายออกไปมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี แปด จะเสริมศักยภาพในการป้องกันขีปนาวุธของประเทศญี่ปุ่น ด้วยขีดความสามารถที่ได้รับการพิสูจน์อยู่แล้วนะครับ คือหลายๆประเทศที่ได้เอา amraam นี้นะครับไปใช้งานนะครับ มันเป็นศักยภาพที่ทั่วโลกนั้นได้ประจักษ์แล้ว ขอย้ำนิดนึงนะครับว่าประเทศไทยเรานั้นก็มี amraam ประจำการ แต่แอดไม่ขอ detail แล้วกันนะครับว่าเป็นรุ่นไหนอาจจะเก่าสักนิดนึงนะเอออะไรประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้การขายนะครับยังครอบคลุมไปถึงระบบนำทางของ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี สาม ครับ สูงสุดมากถึง ยี่สิบ ระบบ ซึ่งมีความจำเป็นต่อการทำงานขั้นสูงของระบบขีปนาวุธ ระบบเหล่านี้ครับผสมผสานเทคโนโลยีการระบุตำแหน่งที่ล้ำสมัยครับ เช่น Selective Availability Anti-Spoofing Module และระบบ M-Code ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำของขีปนาวุธ และรับรองประสิทธิภาพที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้ในสถานการณ์การสู้รบครับ นอกจากนี้สหรัฐอเมริกานั้นจะจัดหาระบบนำทาง เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี แปด สูงสุด สี่ ระบบเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของขีปนาวุธสำหรับกองกำลังญี่ปุ่นต่อไปอีกด้วย นอกจากขีปนาวุธและระบบนำวิถีแล้ว การขายดังกล่าวยังรวมถึงอุปกรณ์สนับสนุนและฝึกอบรมที่สำคัญอีกมากมายนะครับ ซึ่งรวมไปถึงส่วนขับเคลื่อน amraam หัวรบ ภาชนะบรรจุขีปนาวุธ และขีปนาวุธฝึกยิงทางอากาศหรือว่า Captive นั่นเอง ซึ่งจะช่วยฝึกอบรมบุคลากรของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในการใช้ระบบขั้นสูงนี้ นอกจากนี้ครับ ยังรวมถึงเครื่องมือทดลองและบำรุงรักษาที่จำเป็น เช่น อุปกรณ์ Reprogramming นะครับ ในตัวสำหรับทดสอบอาวุธทั่วไป หรือว่าที่เราเรียกกันว่า บิต นั่นเองนะครับ และชุดทดสอบกลุ่ม อะแดปเตอร์ นะครับ เอ ดี ยู แปดเก้าหนึ่ง ซึ่งจะช่วยให้ญี่ปุ่นนั้นสามารถรับรองความพร้อมปฏิบัติของ amraam ได้อยู่เสมอ และดำเนินการ reprogram และบำรุงรักษาที่จำเป็นได้ การขายนี้นะครับยังรวมไปถึงการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์และวิศวกรรมที่ครอบคลุม เพื่อให้แน่ใจครับว่าระบบขั้นสูงเหล่านี้จะถูกบูรณาการเข้ากับโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารของญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกาจะจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่บริการซ่อมแซม เอกสารเทคนิคในการจัดส่งซอฟต์แวร์ที่เป็นความลับนะครับ ความช่วยเหลือด้านการขนส่งและบริการรับประกันเพื่อสนับสนุนตลอดอายุการใช้งาน แพ็กเกจอะไรต่างๆที่สหรัฐมอบให้กับทางประเทศญี่ปุ่นนี้มูลค่าอยู่ที่ สาม จุดหกสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญครับสำหรับการพยายามในการปรับปรุงระบบป้องกันภัยทางอากาศของประเทศญี่ปุ่น ตอกย้ำนะครับ ถึงความสำคัญเหนือกว่าทางอากาศในภูมิภาคนี้ที่ญี่ปุ่นนั้นต้องพร้อมรับมือครับ เพราะว่าญี่ปุ่นนั้นจะต้องอยู่กับอเมริกาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าไปแพ้สงครามก็มาไงแล้วเมื่ออเมริกาสั่งอะไรนะครับ ญี่ปุ่นนั้นก็ต้องช่วยเหลือนะครับ ยกเว้นเสียว่าอเมริกานั้นอาจจะพลาดท่าเพลี่ยงพล้ำไปซะก่อนอะไรประมาณนี้ และการอนุมัติครั้งนี้นะครับมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ บริบทของความท้าทายด้านความมั่นคงนะครับที่มันเพิ่มขึ้นในอินโดแปซิฟิกนี้นะครับ การปรับปรุงอะไรต่างๆของประเทศญี่ปุ่นนั้น เรานั้นต้องปรับปรุงครับเพื่อให้รับมือกับภัยคุกคามที่มันอาจจะเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะจากประเทศจีน ซึ่งได้ขยายขีดความสามารถทางทหารไปอย่างมากนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา amraam เหล่านี้ครับจะช่วยเพิ่มความสามารถของญี่ปุ่นในการต่อสู้ทางอากาศด้วยพิสัยและความแม่นยำที่มากขึ้น และเครื่องมือที่ทรงพลังในการยับยั้งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ยังเห็นถึงความสัมพันธ์นะครับของสหรัฐกับญี่ปุ่นที่เป็นรากฐานสำคัญนะครับตั้งแต่ข้อตกลงสันติภาพและเสถียรภาพนะครับมาช้านานมากๆและตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเอง ข้อตกลงนี้นะครับไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถให้แก่ประเทศญี่ปุ่นเพียงเท่านั้น แต่ยังช่วยกระชับความสัมพันธ์นะครับเชิงยุทธศาสตร์กับสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นแฟ้นอีกด้วย ซึ่งจะทำให้มั่นใจได้ครับว่าจะสามารถป้องกันภัยคุกคามในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพและแข็งแกร่งในอนาคต เมื่อการขายดำเนินไปนะครับตามกระบวนการทางกฎหมาย คาดว่าจะมีผลกระทบในวงกว้างต่อขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของทั้งสองประเทศ ตลอดจนนะครับพลวัตด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี้อีกด้วย ดูครับว่าจำนวนกว่าพันลูกของ amraam ที่ญี่ปุ่นนั้นได้มีการสั่งซื้อไปนะครับแอดบอกเลยว่า amraam หนึ่งพันสองร้อย ลูกนี้สามารถทำอะไรได้มากมายอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าเราก็ต้องติดตามครับว่า Approve จากอเมริกานั้นจะอนุมัติเรียบร้อยแล้วหรือไม่นะครับ และได้มีการส่งมอบเมื่อไหร่ เดี๋ยวแอดจะทำคลิปรายงานนะครับสถานการณ์เป็นช่วงๆให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยกันนะครับ และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดนั้นจะนำมาอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
When I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six Shots all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?